เรื่องผีผี เรื่องสางกลางไพร ประพันธ์โดยภูตเพตา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ สางกลางไพรเป็นนิยายแนวลึกลับ สยองขวัญและตื่นเต้น ผู้อ่านจะพาทุกท่านไปผจญภัยกับอีกมิติหนึ่ง ซึ่งอยู่ด้านหลังม่านป่าดงสีเขียวที่รกครึ้ม ภายในป่าดงดิบแห่งนั้น มีสิ่งที่เหนือความคาดหมายมากมาย ล้วนแต่น่ากลัวทั้งสิ้น หากว่าท่านเป็นผู้หนึ่งที่ชื่นชอบนิยายแนวตื่นเต้นลึกลับ และการผจญภัยในป่าดงดิบ สางกลางไพรจึงมีครบถ้วน นอกจากนี้ยังมีความรักหวานๆจากหนุ่มสาวต่างเผ่าพันธุ์ที่ชะตาชีวิตได้ชักนำให้พวกเขามาพบกันอย่างแปลกประหลาดที่สุด เริ่มต้นความรักแบบไหน แล้วจบลงอย่างไร ติดตามชมและฟังกันได้แล้วค่ะ ตอนที่ 1 ตอน เธอถูกพายุหอบหายไปในป่าดงดิบ หมู่บ้านดงตะพาน มีอาณาเขตติดกับชายป่าดงดิบที่ความเจริญยังเข้าไม่ถึง ภายในหมู่บ้านแห่งนี้มีสมาชิกอยู่ประมาณ50กว่าหลังคาเรือน นอกนั้นเป็นพวกเร่ร่อนเข้ามาปลูกแล้วทิ้งบ้านให้ร้างก็มี ผู้ใหญ่บ้านคือคนที่ชาวบ้านช่วยกันเลือก จากผู้ที่อาศัยอยู่นานกว่าคนอื่น ผู้ใหญ่นาคเป็นผู้ที่มีฐานะดีกว่าใครๆ ด้วยวัย40กว่าๆ ไม่แก่หรืออ่อนเกินไปสำหรับการปกครองในระดับท้องถิ่น ทุกๆวัน เขาจะเดินสำรวจดูความเรียบร้อยรอบๆหมู่บ้าน โดยมีนารีลูกสาว วัยกำดัด เดินตามหลังเป็นประจำ ความสวยของหญิงสาวทำให้หนุ่มๆ อยากจะสมานไมตรีด้วย แต่เธอไม่สนใจใคร เพราะรู้ว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะคิดเรื่องการมีครอบครัว และวันนี้ นารีถือตะกร้าไปจ่ายกับข้าวที่ร้านขายของชำประจำหมู่บ้าน นารี วันนี้เอ็งจะแกงอะไรให้ผู้ใหญ่กินล่ะ ป้าหวาน เจ้าของร้านของชำเอ่ยถาม เมื่อเห็นนารีแวะเข้ามาซื้ออาหารสด เธอยิ้มจนเห็นฟันขาวเรียงเป็นประกายวาววับทำเอาหนุ่มๆที่นั่งอยู่ในร้าน พากันหันมามองเป็นตาเดียวกัน แกงป่าเนื้อเก้งจ้ะเมื่อวานมีคนปั่นมาให้ครึ่งกิโล เธอตอบเสียงใสพร้อมๆกับมือเรียวเล็กเลือกผักที่วางเรียงรายอยู่บนแผง เนื้อสัตว์และผักเหล่านี้แม่ค้าออกไปซื้อจากตลาดที่อยู่ไกลออกไปเกือบ50 กิโลเมตรและเอามาเก็บไว้ในตู้เย็นตามธรรมชาติที่หลายๆบ้านทำกันเรียกว่าตู้ถ่านคือสร้างกระท่อมขึ้นมาแต่หลังเล็กมากเอาไม้ไผ่ผ่าซีกทำเสาพื้นผนังและหลังคามุงจากทับอีกชั้นภายในใส่ถ่านหุงข้าวเอาไว้แล้วพรมน้ำบ่อยๆเมื่อต้องการเก็บอาหารก็เอาไปวางไว้บนก้อนถ่านความเย็นจากน้ำที่อยู่ในถ่านสามารถรักษาอาหารไม่ให้เน่าเสีย หลังจากนารีเลือกผักได้ตามต้องการแล้วเธอทำท่าจะยื่นเงินให้แม่ค้าจู่ๆเกิดลมพายุหมุนคว้างมาแต่ไกล หอบข้าวของปลิวม้วนขึ้นไปในอากาศหญิงสาวเห็นดังนั้นคว้าจับตะกร้าเอาไว้แน่นเสียงป้าหวานตะโกนเตือนดังๆนารีหมอบลงกับพื้นแล้วเข้าเดี๋ยวพายุหอบไปกินหรอกอะไรนะป้าพายุหมุนนะสิแรงเสียด้วยรีบหมอบลงไปแล้วจับเสาเอาไว้เลยนะนารีได้ยินดังนั้นไม่รอช้ารีบทรุดร่างหมอบลงที่พื้นมือจับเสาเอาไว้เธอหลับตาปีเมื่อได้ยินเสียงอู้จากลมพายุ เศษขยะมูลฝอยปลิวว่อนลมหมุนรอบๆตัวและหมุนเร็วแรงมากขึ้นทุกทีจนเธอรู้สึกล้าแขนไม่มีกำลังที่จะจับต้นเสาอีกต่อไปหญิงสาวพยายามขืนตัวเอาไว้สุดกำลัง เมื่อมือจวนจะหลุดจากที่ยึดเหนี่ยว เธอได้แต่ภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้รอดพ้นจากอันตรายพ่อจ๋าช่วยด้วยหญิงสาวกรีดเสียงเรียกให้บิดาช่วยเมื่อรู้ว่ามือที่จับเสาอ่อนแรงและหลุดออกไปร่างบอบบางปลิวหวือขึ้นไปบนฟ้าแล้วม้วนหลายตลบช่วยด้วย นารีกรีดร้องสุดเสียงพร้อมๆกับสติดับวูบไปในทันทีนานเท่านานที่จมอยู่กับความมืดโดยไม่รู้ว่าเรือนร่างตกอยู่ที่ใด ผู้ใหญ่นาคนั่งน้ำตาคลอเมื่อรู้ว่าลูกสาวสุดที่รักถูกลมพายุพัดหอบไปแล้วสายตาอ้างว้างมองข้าวของที่แปรสภาพเป็นเศษขยะทับถมกลาดเกลื่อนไปทั่วหมู่บ้านกระท่อมหลายหลังพังภาพลงมากองที่พื้นน่าแปลกตรงที่ไม่มีใครได้รับอันตรายนอกจากนารีเพียงคนเดียวเท่านั้น นารีทำไมต้องเป็นลูกด้วยนะแล้วพ่อจะไปตามหาลูกที่ไหนล่ะลูกเอ๋ยป่านนี้จะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้ผู้ใหญ่นาคเจ็บปวดต่อการสูญเสียลูกสาวสุดที่รักไปพร้อมกับสายลมโดยไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรแล้วผู้ใหญ่จะเอายังไงต่อไปล่ะจ๊ะ ลูกบ้านคนหนึ่งถามด้วยสีหน้าหวาดวิตกไม่แพ้ผู้นำหมู่บ้านวัยกลางคนที่ยังคงนั่งหน้าเครียดเอามือกุมขมับทั้งสองข้างเอาไว้ก็ต้องออกตามหาลูกข้าก่อนบ้านใครที่พังก็ช่วยกันซ่อมไปมีใครจะไปตามลูกข้าบ้างข้าไม่บังคับหรอกนะต้องการผู้ที่สมัครใจเท่านั้นผู้ใหญ่นาคกวาดสายตาไปยังกลุ่มลูกบ้านทั้งชายและหญิงที่ยืนเรียงรายรอบๆตัวเสียงพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ประหลาดดังจอกแจ๊กราวกับนกกระจอกแตกรังทุกคนมีใบหน้าที่ตื่นตระหนกและมีแววหวาดหวั่นปรากฏเห็นได้อย่างชัดเจน ผมครับเขี้ยวแก้วยกมือขึ้นทันทีที่เสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศหาผู้กล้าเหตุที่เขาสมัครใจไปในครั้งนี้ก็เพราะแอบรักนารีมานานแล้วแต่เขาเจียมตัวว่าจนเมื่อรู้ว่าเธอตกอยู่ในห้วงอันตรายเขาต้องช่วยเหลือจนสุดความสามารถไม่ว่าจะต้องบุกสวรรค์หรือฝ่านรกก็ตามทีผู้ใหญ่นาคเข้ามาตบบ่าบึกบึนเบาๆขอบใจมากไอ้หลานชายแล้วมีใครอีกไหมชายหนุ่มอีก9 คนพร้อมใจกันยกมือขึ้นแม้ว่าเป็นการเดินทางที่ยากลำบากแต่ทุกคนยินดีไปเพื่อช่วยเหลือผู้หญิงที่น่าสงสารให้รอดพ้นจากอันตราย แม้ว่าเจอร่างที่ไร้วิญญาณของลูกข้าก็ตามทีข้าจะเอาศพลูกมาบำเพ็ญกุศลให้ได้ผู้ใหญ่นาคพูดเสียงเศร้า ในตาแดงกล่ำบุญช่อผู้เป็นภรรยาร้องไห้อยู่ข้างๆนางจับมือสามีเอาไว้แน่นพี่ถ้าพี่เป็นอะไรไปอีกคนฉันจะทำยังไง ผู้ใหญ่นาคมองหน้าภรรยาด้วยสายตาเจ็บปวดไม่แพ้กันแต่ในเวลานี้เขาไม่อาจหยุดนิ่งอยู่กับที่ได้ถ้าออกค้นหาลูกสาวเร็วเท่าไหร่โอกาสที่เธอจะมีชีวิตรอดก็มากเท่านั้นเขาจะต้องเดินทางไปแข่งกับเวลาไม่ต้องห่วงพี่หรอกคนเราถ้าดวงจะกุดอยู่ที่ไหนก็ตายไม่จำเป็นต้องเข้าไปในป่าหรอกนะบุญช่อเอ้ยเฝ้าบ้านให้ดีจำเอาไว้เวลากลางคืนอย่าลงจากบ้านเป็นอันขาดเขาสั่งภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากด้วยความเป็นห่วงหญิงวัยกลางคนพยักหน้าพร้อมๆกันนั้นนางกระพริบตากรีดน้ำตาให้ไหลหยดอาบแก้มนางรู้ดีว่าเวลานี้จึงพยายามทำใจรวบรวมสมาธิให้นิ่งกับที่บุญช่อ เธอช่วยเตรียมข้าวและอาหารแห้งให้ครบ3 เดือนนะผู้ใหญ่นาคสั่งภรรยาเสียงเข้มในขณะนั้นนางก้มหน้าจัดข้าวของเงียบๆทั้งที่ใจแทบจะแตกเป็นเสี่ยงๆในลูกจะหายไปอย่างไร้ร่องรอยและสามีกำลังจะจากไกลเข้าไปในป่าที่เต็มไปด้วยอันตรายรอบด้านจากนี้ไปเธอคงทุกข์ทรมานเมื่ออยู่โดดเดี่ยวตามลำพังพี่จะเข้าป่าไปเมื่อไหร่จ๊ะนางหลุดปากถามออกไปแต่ไม่ยอมเงยหน้าขึ้นมามองเพราะกลัวสามีจะรู้ว่าเวลานี้นางกำลังร้องไห้อย่างหนักโดยพยายามเก็บเสียงสะอื้นเอาไว้ไม่ให้เล็ดลอดออกมาพรุ่งนี้แต่เช้าตรู่ เราจะออกเดินทางกันทันทีเอาละพี่น้องทุกคนขอให้กลับไปเตรียมข้าวปลาอาหารแห้งเสื้อผ้าอุปกรณ์เดินป่าและยากันยุงกันทากบางทีเราจะเข้าไปในป่าทึบโน่นลูกบ้านทุกคนพยักหน้ารับแล้วพากันแยกย้ายกลับบ้านเพื่อเตรียมข้าวของและลาลูกเมียเพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะกลับมาที่หมู่บ้านนี้อีกแม่บ้านหลายคนร้องไห้ไม่อยากให้สามีไปเผชิญกับความลำบากแต่ก็เห็นใจผู้ใหญ่ที่ต้องค้นหาลูกสาวกลับคืนหมู่บ้านไม่ว่าเธอจะตายหรือยังมีชีวิตอยู่ คืนนี้พระจันทร์มัวซัวไม่ใสสว่างเหมือนทุกวันผู้ใหญ่นาคนั่งสูบบุหรี่ใบจากตรงนอกชานบ้านในมือกำปืนลูกซองแฝดเอาไว้แน่นเขาพยายามนึกไปในทางที่ดีว่าลูกสาวยังไม่ตายแม้เป็นแค่เพียงความหวังอันน้อยนิดก็ตามทีบุญช่อลอบมองสามีพลางยกหลังมือเช็ดน้ำตาป้อยๆนางพยายามสะกดเสียงสะอื้นเอาไว้เมื่อเห็นว่าผู้ใหญ่หน้าเคร่งเครียดจนนางหวั่นใจกลัวว่าเขาจะคิดมากจนไม่สบายถ้าผู้ใหญ่นาคเป็นอะไรไปอีกคนนางคงไม่อาจมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้ขอให้พี่เดินทางโดยปลอดภัยและพบลูกสาวเราทีเถอะนารีเองอย่าเป็นอะไรไปนะแม่จะรอการกลับมาของเองหญิงวัยกลางคนยกมือไหว้รอบบ้านเหมือนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองลูกและผัวให้ปลอดภัยกลับมาพรุ่งนี้เป็นต้นไปนางต้องอยู่โดดเดี่ยวตามลำพังสวรรค์ทำไมช่างโหดร้ายกับครอบครัวของนางด้วยนางต้องการที่จะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกนาลีถือว่าเป็นลูกสาวที่น่ารักครองตัวเป็นโสดอยู่ดูแลพ่อแม่ไม่ยอมแต่งงานกับผู้ชายคนไหนกระทั่งลมเพชฌฆาตได้หอบเธอไปบนฟากฟ้าอันกว้างไกล ภายในถ้ำที่อับชื้น ร่างหนึ่งนอนนิ่งไม่ขยับเขยื้อนประหนึ่งว่าไร้ลมหายใจแต่สิ่งเดียวที่ยืนยันว่าเธอยังมีชีวิตก็คือบริเวณทรวงอกที่กระเพื่อมขึ้นลงช้าๆตามเนื้อตัวเต็มไปด้วยริ้วรอยขีดข่วนและมอมแมมเศษฝุ่นเกาะตามเส้นผมจนแข็งเป็นกระเซิงบัดนี้เปลือกตาคู่งามกำลังขยับอ้าออกจากกันทีละน้อยโอ้ย โอ้ยเสียงเล็ดลอดออกจากปากจิ้มลิ้มเบาๆพร้อมกับคิ้วเรียวโก่งขมวดเข้าหากันบ่งบอกถึงความเจ็บปวดที่ได้รับเจ็บเจ็บโอ้ยช่วยด้วยนารีรับรู้ถึงความเจ็บปวดที่ร้าระบมไปทั่วทั้งร่างปานประหนึ่งถูกตรึงให้นอนนิ่งอยู่กับที่มือเท้าหนักเกินจะขยับได้เธอพยายามลืมตาด้วยความยากลำบากแต่ดูเหมือนว่าเปลือกตาได้กลายสภาพเป็นหินแต่ในที่สุดดวงตาคู่นั้นก็ได้ขยายอ้าออกจากกันขนตาที่มีฝุ่นจับจนเป็นสีน้ำตาลกระพริบถี่ๆดวงตากลมโตกวาดมองไปรอบๆตัวเอ๊ะที่นี่ที่ไหนกันนะเรามานอนตรงนี้ได้อย่างไรเธอถามตัวเองด้วยความประหลาดใจ และเกิดอาการหวาดกลัวจนจับขั้วหัวใจเมื่อรู้ว่าได้มานอนอยู่ในถ้ำที่วังเวงจนน่ากลัวภายในที่ชื้นเย็นเยือกจนขนลุกกลิ่นอับของมูลค้างคาวโชยเข้าจมูกเป็นระยะหญิงสาวพยายามยกมือขึ้นปิดจมูกแต่ไม่สำเร็จเพราะมือทั้งสองข้างหนักอึ้งไร้เรี่ยวแรงเกินที่จะขยับเคลื่อนไหวได้ดั่งใจเราจำได้ว่าโดนพายุหอบขึ้นไปบนฟ้าแล้วเรามานอนในนี้ได้ยังไงหรือว่ามีคนพาเข้ามาในถ้ำแห่งนี้พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยนาลีด้วยหญิงสาวนึกถึงผู้ให้กำเนิดทั้งสองขึ้นมาทันทีบรรยากาศที่น่ากลัวรอบกายทำให้รู้สึกเย็นไปทั้งร่างเวลานี้แม้ใครเข้ามาทำร้ายเธอคงไม่มีเรี่ยวแรงพอที่จะต่อสู้ป้องกันตัวเองหนาวจังเลยโอ้ยหญิงสาวนอนน้ำตาไหลพรากแล้วมองขึ้นไปบนเพดานเห็นหินงอกหินย้อยละลานตาแต่หาได้ชื่นชมไม่เธอต้องการที่จะลุกเดินออกจากถ้ำทว่าทำได้แค่เพียงนอนนิ่งๆเท่านั้นครู่หนึ่งกลิ่นสาบสางฉุนกึกโชยฟุ้งเข้ามานารีไม่สามารถเหลือบมองเจ้าของกลิ่นได้ถ้าเป็นสัตว์ร้ายเธอต้องตายแน่ๆเสือเสือหรือเปล่า นารีใจหายวาบหวาดกลัวจนตัวเย็นเฉียบเธอเกือบหยุดหายใจไปชั่วขณะภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองอย่าให้เกิดอันตรายแก่ตัวเองเลยเสียงเดินย่ำเท้าใกล้เข้ามาทุกทีจนกระทั่งกลิ่นสาบโชยเข้าจมูกอย่างรุนแรงเป็นอย่างไรบ้างเสียงทุ้มกังวานถามขึ้นนารีดีใจที่รู้ว่าอย่างน้อยภายในถ้ำแห่งนี้ยังมีมนุษย์พอที่จะเป็นเพื่อนไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายเธอพยายามขยับปากตอบด้วยความยากลำบากปวดไปทั้งตัวช่วยฉันด้วย หญิงสาวผู้น่าสงสารร้องขอความช่วยเหลือด้วยเสียงแหบโหยชั่วครู่เสียงทุ้มหัวเราะสวนกลับมา <laughs> ไม่ต้องกลัวหรอกที่นี่ปลอดภัยทุกอย่างถ้าข้าไม่ช่วยเจ้าเอาไว้ป่านนี้คงเป็นเหยื่อสัตว์ร้ายไปแล้วนอนเฉยๆเถอะนะข้าจะป้อนอาหารให้ คำพูดแปลกๆของเขาทำให้นารีใจชื้น แม้ว่าไม่อาจจะมองเห็นหน้าชายเสียงก้องกังวานก็ตามแต่ก็รู้ว่าคงเป็นคนที่มีจิตใจดีนอกจากจะช่วยให้เธอรอดพ้นจากคมเขี้ยวของสัตว์ป่าแล้วเขายังออกไปหาอาหารมาให้รับประทานถ้ามีโอกาสเธอก็อยากจะทดแทนบุญคุณให้เต็มที่ ขอบคุณมากนะคะ นะคะคืออะไร เขาถามด้วยความสงสัยต่อคำพูดที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนนารีขมวดคิ้วเข้าหากันชะงนระคนแปลกใจเหตุใดผู้ชายคนนี้จึงไม่รู้จักคำว่านะคะหรือว่าเขาพำนักอยู่ในป่านานเกินไปโดยไม่ยอมออกไปพบปะกับบุคคลภายนอกกลิ่นสาบเมื่อครู่ค่อยๆบรรเทาเบาบางลงบ้างแล้วอาจจะเป็นเพราะนารีชินต่อกลิ่นที่ได้รับและรู้สึกว่ามีร่างใครบางคนนั่งลงเมื่อชำเลืองมองดูจึงเห็นว่าเป็นชายหนุ่มอายุประมาณ30กว่าปีรูปร่างกำยำเนื้อตัวเต็มไปด้วยมัดกล้ามเขาก้มลงมาเผยโฉมหน้าที่แท้จริงใบหน้าค่อนข้างเหลี่ยมแต่คมเข้มเต็มไปด้วยหนวดเคราทว่าดวงตาคู่นั้นทำให้หญิงสาวเย็นเยือกไปทั้งร่างเขาดูมีอำนาจแฝงเอาไว้แต่น่ากลัวอย่างประหลาด นะคะเป็นคำลงท้ายที่สุภาพของคนทั่วไปส่วนผู้ชายจะพูดว่านะครับแม้จะร้าวระบมไปทั่วทั้งเรือนร่างแต่นารียังพอมีแรงที่จะอธิบายให้บุรุษลึกลับได้รับรู้ถึงภาษาที่ใช้ติดต่อสื่อสารระหว่างคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งชายหนุ่มผู้มีกลิ่นกายแรงทำหน้าแปลกๆในตาเต็มไปด้วยคำถามข้าไม่เข้าใจที่เจ้าพูดหรอกนะเขาส่ายใบหน้าเหลี่ยมเคร่งขรึมไปมาเส้นผมที่ยาวเกาะกันเป็นกระเซิงพลอยสะบัดกวัดแกว่งตามไปด้วย ดูจากการสวมใส่อาภรณ์หุ้มกายแล้ว เธอรู้ว่าเขาคงไม่ค่อยติดต่อกับบุคคลภายนอกมากนัก คุณคงอยู่ที่นี่มานานแล้วสินะ หญิงสาวตั้งข้อสังเกต ซึ่งเขามองหน้าหญิงงามนิ่งๆ พันดวงตาวาวเรื่อเรืองขึ้น ราวกับมีแสงอะไรบางอย่างซุกซ่อนเอาไว้ภายใน ข้าอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิด ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกบ่อยนัก เจ้าคงเหนื่อยและหิวมากแล้ว เอาเถอะเจ้ากินไก่นี่เสีย กล่าวจบ มือใหญ่แข็งหยาบกร้าน ชูไก่ดิบๆเหนือใบหน้า หญิงสาวตกใจด้วยความหวาดผวา เมินหน้าหนี เธอไม่ต้องการที่จะเห็นสัตว์ที่มีเรือนร่างปกคลุมไปด้วยขน เขาบ้าไปแล้วหรือที่จะให้เธอกินไก่ดิบที่ไม่ผ่านการปิ้งย่าง คุณกินไก่ดิบๆหรือคะ นารีถามด้วยอาการกระอักกระอ่วนใจ และมีความรู้สึกว่าอาหารเก่าในท้องมันทำท่าจะขย้อนออกมา ใช่ ทำไมเจ้ากินไม่ได้หรือไง เขาย้อนถามด้วยใบหน้าเรียบขรึม นารีเดาความคิดของผู้ชายคนนี้ไม่ออกว่ารู้สึกอย่างไรกับเธอ ผู้หญิงพลัดถิ่น เขาได้ให้ความช่วยเหลือเพื่อเห็นแก่มนุษยธรรม แต่เธอก็อดเข้าข้างตัวเองไม่ได้ว่า เขาคงไม่คิดที่จะทำเรื่องร้ายแรง ถ้าหากว่าเขาทำร้ายเธอ ป่านนี้คงไม่ช่วยเหลือเอาไว้ จนต้องมานอนแมบอยู่ในถ้ำแห่งนี้ ฉันไม่เคยกิน ที่บ้านฉันนะ ก่อนจะกินก็ต้องเอาไปย่างไฟให้สุกเสียก่อน ไฟ เขาตกใจต่อคำว่าไฟ ดวงตาชายโรดด้วยความตกใจสุดขีด ถ้าตาของเธอไม่ฝาดจนเกินไป เธอเห็นแววตาสีเหลืองเรืองขึ้น ในดวงตาคู่นั้นเหมือนกับตาของสัตว์ร้ายกระหายเลือด เกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงมีอาการผิดปกติ ราวกับหวาดกลัวสุดชีวิต ไฟไง รู้จักไหม เธอแปลกใจต่อท่าทางของชายหน้าเหลี่ยม ทำไมเขามีอาการหวาดผวา และมีท่าทางแปลกๆ ต่างจากคนอื่น บางทีเขาอาจมีความลับอะไรบางอย่างซุกซ่อนเอาไว้ ซึ่งมันเป็นอันตรายต่อเธอก็ได้ นารีจ้องหน้าเขาเขม็ง รู้ แต่ข้าไม่ชอบ เขาตอบเสียงดังกังวานก้องถ้ำพร้อมกับขบกรามเป็นสันนูนขึ้นมาอย่างชัดเจน ในขณะเดียวกัน นารีพยายามที่จะขยับตัวลุกขึ้นนั่ง แต่ไม่สำเร็จ เธอรู้สึกร้าวไปทั้งตัว ราวกับว่ากระดูกข้างในมันได้หักเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย อ้าว ถ้าอย่างนั้นคุณก็กินของดิบๆนะสิ ระวังจะเป็นพยาธินะ หญิงสาวให้เหตุผล ตามที่ได้รับรู้มาว่า การกินอาหารสุกๆดิบๆ เสี่ยงต่อการเป็นพยาธิชนิดต่างๆ อาจทำอันตรายจนถึงแก่ชีวิต แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่สนใจ